จั่งใดหลัง โอ้ อุ้ย หลังนี่จ้ะพี่น้อง
หลังนี่คือครับ
เป็นจั่งใดหลัง โอ้
โอ้ โต้นครับ หลัง
สวดๆ เด้อจ้ะพี่น้องหลังนี่ อุ้ย อุ้ย
เบิ่งติละครับ พุ้นนะ บนโตนเลยหลังนี่ พุ้นใส่เพิ่น
ใส่เพิ่นงามแฮงจ้ะ อุ้ยเนาะ
สรุปยอดรวมมื้อนี้ครับ มากับบ่าวทิวครับ อันนี้ของเพิ่นครับ เต็มติ๊กครับ
ลื่นกันแฮงมื้อนี้
ลื่นกันแฮงครับ บ่าวนัดได้เคิ่งครับมื้อนี้
สวัสดีจ้า กลับมาพบพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้อง มาพ้อกันกับสาวก้อยกับบ่าวนัดคือเก่าแล้วจ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่านเข้ามาติดตามรับชมครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนำครับ ก็มาพบพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่ห้วยอยู่ฮ่องเนาะ
จ้า
พาพ่อแม่พี่น้องมาใส่ตุ่มปลาครับ มื้อนี้ลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าสิได้สิหมานกันบ่ครับ ไปครับ
ไปจ้ะพี่น้อง มาพ้อกันมื้อนี้ก็เสาร์วันที่ 26 ธันวาคม ปี พ.ศ. 2567 จ้า ก็ไปลุ้นไปชมนำกันจ้า สิได้สิหมานบ่จ้า ไปจ้า ผูกโยงไว้จ้ะพี่น้อง ตอนใส่บ่ได้ถ่ายเบิดทุกหลังจ้ะพี่น้อง คอยลุ้นกันตอนยามพุ้นนะจ้ะ
เป็นตาแดด ปีกายนี่แบบมาใส่อยู่เนาะ
จ้ะ
ปีนี้กำลังมาครับ
ปีนี้หม่องนี้กำลังมาลองเนาะ
แต่ว่าน้ำก็เป็นปีกายเลยเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าปลาสิคือปีกายบ่ครับ ปีกายนี่ก็ยังมีแหน่อยู่เด้อเนาะ เบิ่งกันเบิ่ง
น้ำเพิ่นบ่ใสเนาะ ค่อยมาลุ้นเบิ่งกันตอนยามพุ้นละจ้ะพี่น้อง ใส่ปลาถิ่มไว้ก่อนจ้ะ ได้เวลามายามแล้วจ้ะพี่น้อง
คือเงียบๆ มีโตมีหยังลอย
เข้าอยู่เนาะ
แต่ว่าโตงาม
โตงามอยู่ บ่หลายปานใดจ้ะพี่น้อง หลังแรกบ่าวนัดยามเลยจ้ะ
เป็นปลานี่เนาะ
จ้ะ
คันเข้าหลายๆ สิไข่ครับ
โตงามอยู่จ้ะพี่น้อง
มีโตอยู่ครับพ่อ
จังได๋ล่ะ โอ้ อุ้ย หลังนี่จ้ะพี่น้อง
หลังนี่คือครับ
ตุ่มโกมอยู่เนาะหลัง ขาดบ่ อุ้ย
โอ้ย นี่นะเนาะ ใส่ปีกครับ โอ้ย 2 นิ้วเลยนี่เนาะ
จ้ะ
หลังนี่ปีกายได้เนาะ สกอ
จ้ะ
ปีกายสวดๆ อยู่ครับ หลังนี้ ปีนี้เป็นยังไงครับ คือปีกายบ่เนาะ
โอ้ ปีนี้ก็เข้าจ้ะพี่น้อง อุ้ย แต่ว่าไซส์ปลานี่
โตงาม
มีโตงามๆ เนาะ ปลาวังนี่ โอ้ พี่น้องมึงนะ
ปลาซิวเขาก็โตงามเนาะ
จ้ะ โตปลา
เขาบ่หลายครับ ไซส์งามเนาะ
จ้ะ ถือว่าเข้าอยู่จ้ะ ส่ำนี่
บ่สวดสาดส่ำปีกายปานใดครับ
แต่ว่าโตปลานี่ โอ้ยเนาะ โตรุ่นปิงจ้ะพี่น้อง
โอ้ ปลาซิวเขาเนาะ
ปลาซิวเขาก็มีแต่ตัวนี้เนาะ ปลาซิวเขา ปลาขาวจ้ะ วังเดียวกันเนาะ
อีกหลังหนึ่งครับ วังนะ ใส่อยู่ใต้ขอนครับ
ใส่ไว้สามหลังจ้ะวัง เข้าอยู่จ้ะพี่น้อง เอาออกมายากแฮง นู้ยเนาะ ตัวงามคือกันจ้ะ
ใส่งามๆ ครับ วังเดียวกันเนาะ
จ้ะ ลุ้นกันต่อจ้ะพี่น้อง
เบิ่งหลังนี้ครับ หลังนี้เป็นอีกวังหนึ่งแล้วเนาะ
จ้ะ
วังใหม่ครับ วังเป็นจังไดเนาะ
วังนี้ก็เข้าอยู่จ้ะพี่น้อง
เข้าอยู่ครับ
เข้าบ่หลายแฮงเนาะ แต่ว่าก็โตงามเนาะ
น้ำเพิ่นยังหลายอยู่บ่เนาะ
จ้ะ
ฟ้าครึ้มบ่ ปลาเพิ่นบ่หาวเนาะ
จ้ะ โอ้ย ตัวนี้พี่น้อง
ปลาซิวเขาครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศครึ้มๆ คือจั่งฝนสิมาเนาะ
จ้ะ
ปลาเพิ่นเลยบ่ออกหากินบ่ เป็นนำบรรยากาศคือว่า
บรรยากาศอึมครึ้มบ่เนาะ
ปลาเพิ่นเลยบ่ค่อยเข้าเนาะ
ปลาบ่หาวเนาะ
บ่เห็นโตเพิ่นลอยเพิ่นหยังเลยครับ
มีอยู่จ้ะพี่น้อง หลังนี่ ครับ หลัง สวดๆ อยู่เนาะ
อาจสิเข้าอยู่เนาะ หากเข้าบ่ค่อยดีปานใดครับ
จ้ะ
บ่คือแดดๆ ครับ เติมๆ กันไปครับ
หลังนี้ก็ไคแน่อยู่จ้ะ
หลังละเล็กละน้อย นี่ครับ ปูตัวหนึ่งครับ
ปลาใสงามเนาะมื้อนี้เนาะ
มันเป็นวังใหญ่แน่เนาะ
จ้ะ
วังน้ำเลิกแน่ครับ ปลาเพิ่นก็ตัวงามครับ หลังนี้ข้างๆ กันครับ หลังนี้
มันก็มีแน่อยู่เนาะ
คันแดดเพิ่นก็สิเข้าดีบ่จักเนาะ
จ้ะ
ฟ้าครึ้มปลาเพิ่นบ่หาวครับ หลังนี้สุดสวยครับ
โอ้ ตัวงามแฮงจ้ะพี่น้อง พุ้นนะ ตัวปลาเนาะ
มันสอนแต่ตัวปลาเนาะ
จ้ะ โอ้ย ใส่ปลาซิวเขาพี่น้องเนี่ย อุ้ย
มันสอนแต่ มันสอนแต่ใสเพิ่นงามเนาะ
จ้ะ
โอ้ย
อุ้ย พี่น้องมึงเนี่ย ปลาซิวเขาจ้ะ ใช่ละ ออกมาจังได๋
รุ่นนี้ติดละพี่น้อง
รุ่นปิงแค่นี้เนาะ
ปลานี่ก็ต้องงามเนาะ
จ้ะ
ตุ่มทุกคนสิมาแท้เจ้าก้อย ยามตุ่มแล้วบ่น
บรรยากาศเป็นแนวใดเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้
ตุ่มหนาว ตุ่มอันนี้ซื่อบ่
บัดมื้อวานไปสอนนะ แดดหาก็อีหยัง มื้อนี้ลงห้องผัดครึ้ม
มีโต มีโตสักคน
มีสิทธิ์อยู่จ้ะพี่น้อง โอ้
มีโต มีโตจังได้แนว
ซ้ำเห็นนั่นว่ามีโตซ้ำเห็น สิหาโตเนาะ หักโตงามอยู่จ้ะพี่น้อง ตื่มๆ กันไป
นะ ตื่มๆ กันครับ มีโตกับ มีโตซ้ำเห็นครับ ว่าแต่สีสดๆ มาเมื่อเช้านี่แดดอยู่เด้เนาะ
จ้ะ ใส่ตุ่มแล้วพัดว่าครึ้มเนาะ ว่ามันเพิ่นบดไปซื่อๆ จ้ะพี่น้อง ก็เป็นครึ้มๆ มาเลย
ล้างใส่แบบจมเลยครับ วางเลิกครับ น้อง ครับ
เงียบแท้
เงียบแท้
บ่ปานใดเนาะ
บ่ปานใดครับ ล้าง
เป็นจั่งใดหลัง โอ้
โอ้ โตนครับ
โอ้ย หลัง สวดๆ เด้อจ้ะพี่น้องหลังนี่
โอ้
ย โตงามเนาะ พุ้นน่ะ อุ้ย อ่อนซ้อนโตปลาแฮงจ้ะ ปลาขาวป๊าด ตัวนี้ ปลาขาว ปลาซิวขาวเนาะ โอ้ย พี่น้องมึงเนี่ย นั่นน่ะ ตัวนี้
เสียงเพิ่นจูบปากจุบๆ เลยครับ โอ้ย แม่ใหญ่เนาะ
จ้ะ
โตนโตนครับหลังนี่ พุ้นนะ คักแฮงครับ
เขาแนวนี้บ่ทุกหลังเนาะ
โอ้ย
ใส่ปลานี่จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ใส่ปลางามอีหลีเนาะ
แนวนี้สิได้มาอีกอยู่เนาะ จ้ะ จักรอบครับ
น่าจะให้น้ำเพิ่นสีข้นๆ กว่านี้ก่อนเนาะ
ให้บรรยากาศเพิ่นได้ดีกว่านี้ครับ ทางปีใหม่พุ้นแล้วเนาะ
จ้ะ สิมาอีกอยู่จ้ะพี่น้อง
พอดีน้ำเพิ่นบกลงก่อน ลองล้างนี่ครับ
นี่บ่ โอ้โห โอ้โห ขึ้นได้บ่ อู้ หลังนี่ ปุ้ย พี่น้อง ป๊าด เบิ่งเนี่ยจ้ะ
เสียท่าเด็ดใส่หลังเดียวครับอยู่นี่
อุ้ย โตปลา
โอนโตนครับ
ป๊าด โตงามมันจ้ะพี่น้อง อุ้ยเนาะ อุ้ย
เจ้าก็อันซ้อนโตปลา
อันซ้อนโตปลาแฮงจ้ะพี่น้อง
ซ้ำตรงหันเลยเนาะ
ตัวนี้เนาะ อุ้ย คักแฮงจ้ะพี่น้อง
คันรุ่นนี้จัก 10 โตนี่บ่เนาะ สาวก้อย เข้าแต่ละหลังคือสิคักครับ โตนครับ มันซ้ำกันก็หลังหม่องหันเพิ่นให้เนาะ
จ้ะ
เบิ่งทีละครับ นะ แต่สิบ่หมานก็หมานอยู่เนาะ
จ้ะ
สิเครื่องติ๊กนะครับ
บรรยากาศเพิ่นคันมันแดดดีๆ นี่ คือสิเข้าดีกว่านี้เนาะ จ้ะ พุ้นจ้ะพี่น้อง
เห็นโตเห็นหนังร้อย
โอ้ เข้าอยู่จ้ะพี่น้อง อุ้ย แต่ว่าเงียบเนาะ น้ำเพิ่นเงียบๆ จ้ะ อุ้ย โตงามเนาะ
เข้าบ่หลายครับนี่ ไซส์งามครับ
โตงามอยู่จ้ะพี่น้องหลังนี้
อุ้ย พี่น้อง เบิ่งติล่ะครับ บนโตนเลยหลังนี่ ปู้น ไซส์เพิ่น
ไซส์เพิ่นงามแฮงจ้ะ นี่โตปลามีแต่ไซส์งามๆ
ปลาซิวขาวครับ มีแต่แม่งามๆ ครับ
ปลากระมนนี่ก็โตใหญ่โตงามเนาะ ออนซอนแฮงจ้ะพี่น้องปลามื้อนี้ บุ้ย เอาลุ้นกันเบิ่งอีกจ้ะ
หลังนี้ก็ข้างกันครับ หลัง
เบิ่งกันหลังนี้จ้ะพี่น้อง เป็นจั่งใดหลังนี้
เห็นมีตัวลอยอยู่ซะก่อน
มีอยู่บ่หลัง โอ้
หลังนี้ก็มีคือกันครับ
อุ้ย สดๆ อยู่จ้ะพี่น้องหลังนี้ อุ้ย
หลังนี้เป็นปลาซิวขาวซะก่อน
ปลาซิวขาวบ่ อุ้ย โตงามๆ เนาะ พุ้นจ้ะ เป็นปลาซิวขาวเนาะหลังนี้
อุ้ย ซิวขาวล้วนๆ ครับหลังนี้
โตเพิ่นจ้ะพี่น้อง พุ้นนะ
ใส่ โอ้ย ตัวนี้ครับ
อุ้ย เบิ่งแหน่จ้ะ อุ้ย เนาะ
ปลาซิวขาวครับ หลังนี้ล้วนๆ เลยครับ บ่มีปลาอันกระมนเลยเนาะ
จ้ะ คาเพิ่นก่อนกะปู
กะปูก็
ไคอยู่เนาะ กะปูบ่ปานใด บ่ซั่น
บ่ปานใดเนาะ
ตุ่ม
กะปูขาดเขาหลายตุ่มครับ เป็นหลังสุดท้ายครับ หลัง
หลังสุดท้ายแล้วจ้ะ โอ้ สดๆ คือกันจ้ะพี่น้องหลังนี่
หลังสุดท้ายอะครับอยู่ครับ โอ้ หว่างนี้เป็นปลาซิวขาวซะก่อน
เนาะ โตงามคือเก่าจ้ะพี่น้อง
ออก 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 ออก
เอ้า เอ้า
ตุ่มขาด หลังสุดท้ายครับ ออกไปสามสี่โตครับ ตุ่ม เดี๋ยวไปซ่อมตุ่มใหม่ครับ ไปใส่แมงตับเต่าครับ ขาด
ตุ่มใหม่ๆ จ้ะพี่น้อง ตุ่มนี่สั่งมาปีนี้เลยเนาะ เฮ้ย สะออนโตปลาแฮงจ้ะมื้อนี้ เอาละจ้ะพี่น้อง ก็เดินทางมาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วจ้ะ มาเบิ่งผลงานกันกับบ่าวนัดเลยจ้ะมื้อนี้
ครับ พ่อแม่พี่น้องก็มาสรุปยอดได้ยอดหมานครับ วันนี้มาใส่ตุ่มปลากะ มาเบิ่งผลงานกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ผลงานที่ได้มื้อนี้
โอ้ย
หมานคือเก่าเนาะ สาวก้อย จ้ะ ว่าแต่สิบ่หมานครับ ยามสามสี่หลังแรกบ่ปานใดเนาะ ถืกแน่บ่หลายหลังครับพี่น้อง
แต่ว่าโตปลา
แต่ว่านี่ ไซส์ปลานี่ไซส์งามเนาะ
จ้ะ
มีแต่แม่งามๆ แม่ใหญ่ๆ ครับ ไซส์นี่ อุ้ยเนาะ
จริงๆ แล้วจ้ะพี่น้อง ออนซอนแฮงจ้ะพี่น้อง
ปลาซิวขาวก็มีแต่ตัวใหญ่ครับ
หมานเนาะมื้อนี้
เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้มาใส่ตุ่มปลาก็ถือว่าหมานอยู่เนาะ
จ้า
คันบรรยากาศดีๆ กว่านี้ก็สิถืกดีอยู่เนาะ สาวก้อย นี่บรรยากาศเพิ่นสีครึ้มๆ เงาๆ ครับพี่น้อง คือจั่งฝนสิตกครับ ปลาเพิ่นก็เลยบ่หาวบ่ลองเนาะ
จ้า
บ่ค่อยออกหากินปานใดครับ แต่ว่าก็ถืกแน่อยู่เนาะ หากบ่หลายครับ หลังน้อยหลังหลายครับพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่ครับ เอาละครับ สำหรับคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ ก่อนจบคลิปมื้อนี้บ่าวนัดก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์นำครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำครับ ก็ไว้ถ้าลุ้นนำกันคลิปใหม่ๆ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ มื้ออื่นนี่ก็หยุดเนาะสาวก้อย
จ้า หยุดจ้ะพี่น้อง
มื้ออื่นนี่พาสาวก้อยไปหาหมอครับ หมอนัดครับ มื้ออื่นก็สิได้หยุดครับ ก็ไว้ถ้าลุ้นนำกันมื้อฮือเนาะ กลับมาแต่หาหมอพุ้นนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ขอจบไปส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปใหม่ๆ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้าพี่น้อง ก็เอาไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าพุ้นละจ้า สวัสดีจ้า
สรุปยอดรวมมื้อนี้ครับ มากับบ่าวทิวครับ อันนี้ของเพิ่นครับ เต็มติ๊กครับ
ลื่นกันแฮงมื้อนี้
ลื่นกันแฮงครับ บ่าวนัดได้เคิ่งครับมื้อนี้ แต่ว่าปลาแถวนี้มีแต่ไซส์งามๆ ครับ อุ้ย พี่น้อง ออนซอนโตปลาครับ ต่างกันแฮงครับมื้อนี้ บ่าวทิวขาดลอยเลยครับมื้อนี้
มันไผมันมัน
<laughs> ไว้ถ้าลุ้นนำกันคลิปใหม่ๆ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ก็เดินทางกลับบ้านกันครับ พ้อกันคลิปใหม่ครับ